หนึ่งที่แม่ง้อไม่เคยเล่าก็คือป๊าป๊าเห็นอากงอาม่าก็คือเห็นพ่อแม่ของป๊าป๊าด้วยอยู่ข้างๆพระเยซูแล้วพ่อแม่ของป๊าป๊าบอกกับป๊าป๊าว่า ถ้าพระเยซูให้ลื้อกลับไปในโลกให้ลื้อไปบอกน้องชายนะอย่าทิ้งพระเจ้า ถ้าลื้อยังรักอาป๊าม้านะลื้อต้อง ทิ้งรูปเคารพก็คือตอนนั้นน้องชายป๊าป๊าเนี่ยหลงหาย แล้วก็ให้ป๊าป๊ากลับมาเตือนน้องชายแล้วก็ป๊าป๊าก็ ขอพระเยซูว่าป๊าป๊าถูกรถชนป๊าป๊ากระดูกหักกระดูกแตก แล้วป๊าป๊าเนี่ยเป็นเบาหวานผ่าตัดไม่ได้พระเยซูรักษาผมได้ไหมแล้วพระเยซูก็รักษาป๊าป๊าแล้วก็ยังรู้สึกว่าที่ตัวเองหายใจไม่ออกก็คือเลือดคั่งที่หน้าอกใช่ไหม พระเยซูก็เอาพระหัตถ์ลูบลูบหน้าอกป๊าป๊าแล้วก็หายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้หลังจากนั้นป๊าป๊าชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ